สนับสนุนโดย True d t a c ให้ของขวัญกับทุกรอยยิ้มของคุณ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับนักวิเคราะห์และกูรูชั้นนำของประเทศนะคะ ฝากอัปเดตนะคะ ติดตามเราเป็นประจำกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกแพลตฟอร์มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นบ้านเรากันก่อนติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ ตลาดหุ้นไทยเปิดมาตอนแรกยังบวกอยู่ดีๆนะคะ สวิงตัวมาอยู่ในแดนลบในช่วงระหว่างการซื้อขายในภาคเช้านะคะ เซ็ต Index ยังคงมีการปรับตัวลดลงมานะคะ อีกประมาณ ห้า จุดในช่วงภาคเช้าแม้จะเปิดบวก โดยล่าสุดนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด จุด ด้วย volume ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท ส่วนทางด้านของ เอ็ม เอ ไอ นะคะมีการปรับตัวย่อลงไป ศูนย์จุดหกแปด จุดยืนที่ สามร้อยหกจุดเจ็ดสาม จุด ด้วย volume ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ อัปเดตเทรนด์ตลาดเจาะลึกไปในแง่ของกลยุทธ์พร้อมๆกันนะคะ พูดคุยกับทางด้านของคุณปิงประกิตในช่วง Wealth Talk ค่ะ ร่วมพูดคุยกับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณหมวย สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีนี้ยังเหนื่อยกว่าปีที่แล้วไหมคะ สำหรับตลาดบ้านเราเปิดมาก็มีแรงขายมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะคะ
ก็ ก็ ดูแล้ว มีโอกาสเหนื่อย
ค่ะ
นะฮะ เอ่อเปิดมาต้นปีเนี่ยเราก็เจอสิ่งที่วันแรกเนี่ยติดลบไป หนักหน่วงนะ สิบแปด
ค่ะ
จุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปี นะครับ แปด ปีก่อนหน้านี้เนี่ยเวลา เซ็ต Index เปิดวันแรกเนี่ยเรามักจะมีการปรับเพิ่มขึ้นทุกปี นะครับ เราไม่ใช่ปรับเพิ่มน้อยๆนะ บางปีปรับเพิ่มขึ้น สิบ จุด บางปีปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบ จุด บางปีปรับเพิ่มขึ้น สามสิบ จุด นะมาเจอปีนี้นี่คือช็อกเลย ลบไปสิบแปด
อืม
จุด โอเค เราเข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุแหกทางโค้งของเดลต้า
ค่ะ
นะครับ เดลต้าก็โดนในเรื่องของ global minimum tax แล้วก็โดนเรื่องของความเสี่ยงในการที่ตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็กลตกำลังพยายามผลักดันตัว เซ็ต ห้าสิบ Free Float เนี่ยให้เป็นดัชนีหลักเนี่ยให้บรรดากองทุนให้บรรดาพวกสำนักวิจัยหรือ
ค่ะ
global fund ต่างๆเนี่ยยึดเป็น benchmark เนี่ยนะครับก็ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เลยทำให้หุ้นไทยลงไปเมื่อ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 ประมาณวันพฤหัสที่แล้ว ทีนี้พอมาวันนี้เนี่ย ก็ เหมือนอยากจะฟื้น
ค่ะ
แต่ก็ไม่ฟื้นนะฮะ
แต่ <laughs> ค่ะ
เพราะว่ามันมีอยู่สองเหตุผลใหญ่นะเหตุผลแรกก็ผมว่ามันเป็นการ redeem redeem ของกองทุนพวก แอล ที เอฟ นะครับ เพราะว่าคนที่ถือ แอล ที เอฟ ไว้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยแน่นอนว่าเปิดมาปีใหม่ปุ๊บเนี่ยหลังปีใหม่ปุ๊บเขาก็กดขายกันเลยทันทีถูกไหม
ค่ะ
แต่คำสั่งขายอ่ะมันมันมันจะเข้าระบบเนี่ยมันจะเป็นวันนี้ นะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นวันนี้กับวันพรุ่งนี้กัน นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่บรรดาผู้จัดการกองทุน แอล ที เอฟ ซึ่งปล่อยจอยกันไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งขายกันลดน้ำหนักกัน นะเราจะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างซบเซามันก็เลยทำให้เกิดแรงขายขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ตลาดเองซึ่งมันไม่มีปัจจัยเร่งอยู่แล้วมาเจอนี้ก็ยิ่งจุกนะฮะอ่ะถัดมาเนี่ยก็มาเจอกลุ่มโรงไฟฟ้านะฮะ
อืม
ลงแบบหน้ามืดเลยนะฮะกลุ่มโรงไฟฟ้าลงเพราะอะไรก็มาเจอคุณทักษิณนะอยากจะกดราคา
ค่ะ อืม
ค่าไฟลงมานะครับถ้ากดค่าไฟลงมาโหดอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่คุณทักษิณเขาบอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็หนีไม่พ้นน่ะต้องไปนั่งตัดพวก เอฟ ที ค่า เอฟ ที ซึ่งถ้าโดนค่า เอฟ ที ก็กลุ่มพวกโรงไฟฟ้าก็ได้รับผลกระทบนะเราถึงได้เห็นว่า
ค่ะ
B กริม จี พี เอส ซี กัฟ นี่คือลงกันไส้ติ่งแตก
ค่ะ
นะฮะอันนี้กัฟนี่ยังลงน้อยนะถ้าเราไปดู
อืม
B กริมกับ จี พี เอส ซี นี่คือ กระอักเลือดนะฮะอันนี้ก็เป็นสองเหตุสองสองเหตุผลใหญ่ๆที่กดดันทำให้เซ็ตวันนี้ลงนะครับ เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อถ้าเราดูที่ภาพทั้งหมดก็ไม่ถึงขนาดว่าเน่าซะทั้งหมดนะฮะ วันนี้เนี่ยกลุ่มที่เอ่อเรายึดมาโดยตลอดให้เป็นเบอร์ต้นๆในการลงทุนก็คือกลุ่มแบงก์จำได้ไหมคุณหมวยที่เราคุยกันแล้วว่า
ค่ะ
กลุ่มแบงก์เนี่ยสุดท้ายแล้ว พอเข้าสู่ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันจะเป็นช่วงการประกาศงบไตรมาสสี่ ประกาศงบไตรมาสเสร็จปุ๊บเขาจะประกาศจ่ายปันผลนะซึ่งก็ลุ้นได้ว่าเขาจะจ่ายปันผลดีพอเขาประกาศเท่านั้นแหละราคามันก็จะโดดขึ้น
อืม
นะครับอ่ะเราจะถือไปจนเขาจะจ่ายขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เลยก็ได้ไม่ว่ากันนะแต่ผมเอาแค่ถึงวันเขาประกาศว่าจะจ่ายปันผลนะแค่นั้นก็พอแล้ว นะครับนั้นช่วงนี้กลุ่มแบงก์มันก็เลยเป็นตัวยืนนะฮะ ส่วนกลุ่มพลังงานอื่นๆอย่างเช่นปตท.หรือปตท.สผ.เนี่ยก็ยังเป็นตัวช่วยได้เพราะว่าราคาน้ำมันมันยังขึ้นต่อเนื่องและมีแววว่าจะขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นภาพรวมตลาดแล้วจริงๆยังไม่ได้เน่ามาก
ค่ะ
คือมันมีตัวช่วยมันมีตัวไม่ดีแต่โดยรวมแล้วอ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ขนาดต้นปี นะครับเอ่อมันก็ส่อแววอะว่าถ้าถ้าโดยภาพใหญ่แล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่มีปัจจัยบวกเพิ่มเติมนะฮะทิศทาง earning ในประเทศไม่ฟื้นนะฮะดอกเบี้ยนโยบายไม่ลงนะครับ แล้วรัฐบาลก็เป็นอย่างที่เราเห็นแบบนี้ ตอบง่ายมากเลยนะ ก็ SET Index ปีนี้ก็ไม่รอดอีก
อืม
มันจะเอาอะไรมารอด เขียนไหมฮะ
ค่ะ
คือ key ที่จะทำให้รอดได้ก็คือแนวโน้ม earning ต้องมาต้องดี
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ดีก็ได้แต่แนวโน้มในอนาคตมันต้องดี มันไม่มีอ่ะ มันมองไม่เห็นเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือดอกเบี้ยนโยบายต้องลง ซึ่งตอนนี้ก็ยังดูไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่
ค่ะ ไม่ลง อืม
อ่า ยังไม่ลงนะฮะ
ค่ะ
เอ่อถ้ามันไม่ได้มันไม่ได้ factor พวกนี้มันมันช่วยอะไรรวมไปถึงการทำงานของรัฐบาล ความแน่นอนเสถียรภาพและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ตอบคำถามคุณหมวย
ค่ะการการลงทุนของเอกชนขนาดใหญ่ที่จะมาลงบ้านเราหรือแม้แต่การลงทุนของภาครัฐที่จะผลักดันมันพอจะช่วยได้ไหมคะที่อาจจะทำให้มีความกระเตื้องขึ้นในส่วนนี้ค่ะ
ครับสรุปแล้ว มันมันยากอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมันน่าจะเกิดแน่นะครับ ปีที่แล้วดูจาก เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามา แล้วก็การขอสิทธิ์ บี โอ ไอ แล้วก็รวมไปถึงการ approve ด้วยนะฮะ แล้วก็การได้ใช้งบปี หกแปด ของรัฐบาล การเร่งเบิกจ่ายงบลงทุน ภาพการลงทุนมาแน่ เพียงแต่ว่าผลที่มันจะส่งทอดส่งต่อมา แล้วก็ทำให้ อี พี เอส ในตลาดหุ้นเนี่ยมันดีเนี่ยมันต้องใช้เวลานะซึ่งในตลาดหุ้นมันอาจจะไม่
ค่ะ
buy idea แล้ว มันมัน sentiment มันอาจจะเสียไปแล้วก็ได้นะครับ คือถามว่าช่วยไหมอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนนะช่วย แต่สมัยนี้มันดูมันดูยากขึ้นนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นในแง่ของโอกาสในการลงทุนปีนี้เราจะต้องจัดพอร์ตยังไงคะ เพราะว่าตอนนี้พอมาดูปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปช่วงต้นปีดูเหมือนว่าอาจจะต้องมีการทบทวนมุมมองจากที่มองปลายปีด้วยไหมคะ
เอออย่างแรกเลยนะผมเอาต่างประเทศมาให้ฟังก่อนแล้วกัน Goldman Sachs เนี่ยเขามองว่าตอนนี้เอเชียแปซิฟิกมีความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าพรวดๆนะฮะเปิดมาต้นปีปุ๊บค่าเงินหยวนอ่อนค่าในรอบสองปีนะครับ
ค่ะ
offshore onshore ห่างกันระเบิดเลย ค่าเงินยูโรก็อ่อนค่าในรอบสองปีนะดอลลาร์ก็แข็งค่าพรวดๆนะอันนี้เป็นความเสี่ยงข้อที่หนึ่งความเสี่ยงข้อที่สองก็คือ bond yield ปรับพุ่งขึ้นตามความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ทิศทางของเฟดนะครับแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องของภาษีการค้านะครับนั้นเนี่ยเขาเลยมีการปรับลดเป้าหมายตัว เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Pacific Exclude Japan ลงมาจากหกร้อยสามสิบเหลือหกร้อยยี่สิบจุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างไรก็ตามเขายังคง overweight นะการลงทุนใน China นะฮะในฟิลิปปินส์ในอินโดอยู่นะฮะแต่ว่า neutral เนี่ยในญี่ปุ่นนะครับเกาหลีอินเดีย เอ่อไต้หวันนะฮะมาเลนะฮะแล้วก็ underweight คือไม่เอาไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบฮ่องกงไม่ชอบออสเตรเลียและก็ไม่ชอบไทยเหมือนเดิม
ค่ะ
นะ นั้น ภาพของปีนี้ก็สรุปแล้วก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะ
อืม
นะครับอันนี้คือมุมมองของ Goldman Sachs นะครับส่วนมุมมองของผมเองอ่ะ มันไม่สามารถบอกได้เลยอ่ะแต่ดูทรงแล้วไม่ดี
อืม
นะดียาก เรามีตัวช่วยอยู่แค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องการลงทุนของภาครัฐและก็ภาคเอกชนอันนี้เป็นตัวช่วยหลัก
ค่ะ
นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะ
ค่ะ
ส่งผลต่อเนื่องเนี่ยมายังกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเมื่อไหร่
ค่ะ
และตราบใดก็ตามที่กำไรบริษัทจดทะเบียนไม่ไม่มีแนวโน้มที่จะฟื้นขึ้นมาความเชื่อมั่นมันก็ไม่เกิด
ค่ะ
นะความเชื่อมั่นไม่เกิดเงินมันก็ไม่เข้านะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยจ่อยๆไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ฟังแล้วก็ยังดูเหนื่อยๆอยู่เหมือนกันนะคะปีนี้ <chuckles>
ก็น่ากลัวเอาจริงๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งในอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมการเงินการลงทุนใช่ป่ะ
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าต้องต้องเตรียมตัว คือคลื่นของความซบเซาเราไม่เคยเจอนานขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วดูเหมือนมันจะ มันจะหนักมากขึ้นนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยใช่ไหมคะในการ ในการลงทุนในปีนี้นะคะ
เอ่อมองในอีกด้านหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสรออยู่ก็ได้นะครับคือหนึ่งตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะตลาดหุ้นอเมริการวมไปถึงสินทรัพย์อื่นเช่นบิตคอยน์ทองอะไรเงี้ยมันปรับพุ่งขึ้นมาอย่างร้อนแรงมาตลอดสองปีที่ผ่านมานะครับจนดูเหมือนว่ามันกำลังเฟ้อ
อืมอืม ค่ะ
นะครับฉะนั้นถ้าปีนี้เป็นปีที่สามโดยตามหลักแล้วเนี่ยจะโป๊แตกไม่โป๊แตกมันขึ้นอยู่กับปีนี้นะครับถ้าสินทรัพย์ต่างๆเกิดโป๊แตกมันอาจจะเป็นโอกาสนะครับ
อืม
คือเราอาจจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวบางคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ชอบหุ้นไทยก็ย้ายไปหุ้นอเมริกาตอนนี้เลยผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
เพราะว่า
คือถ้าเกิดคุณไม่เอาหุ้นไทยเลยคุณก็อยู่นิ่งๆดีกว่าก็หมายความว่าถือก็ขายแล้วก็เก็บแรงเอาเงินไปวางไว้ในมันนี่มาเก็บหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าผมก็ไม่เชื่อว่าของที่มันขึ้นมาแล้วสองปีมันจะขึ้นอย่างร้อนแรงต่อเนื่องอย่างอยู่รอดปลอดภัยในปีที่สาม
ค่ะ
โอเคครึ่งแรกของปีพวกสินทรัพย์ต่างๆมันก็คงขึ้นได้อยู่หรอกแต่ครึ่งหลังของปีที่สามอ่ะมันมันเสี่ยงเกินไปที่มันจะขึ้นได้นานๆไง เราสู้เรารอมันหักลงมาแล้วก็เอาแรงที่เราเก็บไว้เนี่ยเข้าไปซื้อดีกว่าโอกาสมันอาจจะกำลังรอเราอยู่สำหรับสินทรัพย์ทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ
สินทรัพย์ต่างๆอืม
อืม ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงตามต่อสัปดาห์หน้าถามถึงเอฟเฟกต์ของคุณทรัมป์ที่กำลังจะมารับตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวตามกันต่อในแง่ของการปรับกลยุทธ์วันนี้กราบขอบพระคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับผม ครับสวัสดีคุณหมวยครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
ค่ะคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะคะ ก็มีมุมมองที่ยังคงต้องระมัดระวังในการลงทุนนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงอาจจะมีโอกาสในบางสินทรัพย์นะคะ แล้วก็ต้องจัดพอร์ตกันอย่างหนักหน่วงพอสมควรค่ะ โอกาสของตลาดหุ้นในปีนี้คงต้องไปหวังในแง่ของการลงทุนของภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนที่ช่วยขับดันนะคะ ให้เกิดการลงทุนขนาดใหญ่ แล้วคงต้องมาดูผลกระทบนะคะในแง่ของเชิงบวกที่อาจจะผลักดันทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะเพิ่มขึ้นจากการลงทุนในครั้งนี้นะคะแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนิดนึงปัจจัยลบค่อนข้างประดีประดังเข้ามาในการลงทุนตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอลุ้นดูนะคะว่าจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมจากทั้งฝากฝั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงรัฐบาลในการผลักดันให้มีการฟื้นตัวในแง่ของการลงทุนบ้างนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่สนใจในด้านของการศึกษาด้าน Marketing นะคะมีงานดีๆมาฝากนะคะเป็นสัมมนา Thailand Marketing Day สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งจะมีการจัดขึ้นนะคะในวันที่ แปด มกราคมนี้นะคะเป็นการจัดทัพฝ่าสมรภูมิการตลาดยุคใหม่นะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ค่ะสำหรับในงานนี้นะคะก็จะคับคั่งไปด้วยผู้รู้กูรูวิทยากรต่างๆที่น่าสนใจมากๆนะคะที่จะมาแชร์ความรู้ให้กับท่านค่ะมีการเตรียมพร้อมนะคะฟอรัมการตลาดแห่งปีไว้หลากหลายฟอรัมเลยทีเดียวถือเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของผู้นำระดับประเทศทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่จะมาเผยกลยุทธ์นะคะในการรับมือกับความท้าทายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่เทคโนโลยีของพฤติกรรมผู้บริโภคและสภาพเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนักการตลาดจึงต้องเตรียมพร้อมในทุกสนามนะคะงานจะจัดขึ้นในวันที่ แปด มกราคมนะคะตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงยาวไปกันจนถึงช่วงประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะซึ่งในงานนี้จะพบกับวิทยากรชั้นนำของประเทศที่จะมาเสวนาด้านการตลาดและธุรกิจไทยนะคะทุกท่านสามารถที่จะ ร่วมสนับสนุนนะคะ รับบัตรฟรีกับเราได้นะคะเป็นการร่วมรับบัตรฟรีนะคะเป็นกิจกรรมดีๆจาก TNN Wealth ของเรานะคะที่จะแจกบัตรให้พิเศษเฉพาะผู้ที่รับชมรายการ TNN Wealth Live ของเรานะคะใครที่สนใจที่จะไปรับฟังนะคะวิทยากรชั้นนำของประเทศนะคะฝ่าสมรภูมิการตลาดยุคใหม่นะคะด้วยแนวคิดกลยุทธ์เคล็ดลับต่างๆสามารถที่จะรับบัตรได้นะคะโดยการ inbox เข้ามาที่ Facebook TNN Wealth เดี๋ยวเราจะมีการแจกบัตรให้กับทุกท่านนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะแล้วเดี๋ยวจะแจ้งวิธีการลงทะเบียนเพื่อรับบัตรนะคะแล้วก็ไปร่วมงานกันนะคะก็สามารถที่จะ inbox มาได้ทาง Facebook TNN Wealth หนึ่งช่องทางช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะที่ท่านสามารถที่จะขอรับบัตรได้นะคะก็ รีบ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าเราแจกให้จำนวนจำกัดค่ะสำหรับในงานนี้เหมาะกับผู้บริหารเจ้าของกิจการ นักการตลาดที่ต้องการ reskill upskill นะคะผู้บริหารด้านการตลาดที่ต้องการปรับเปลี่ยนทั้งในแง่ของกลยุทธ์รวมไปถึงผู้ที่ต้องการเปิดมุมมองใหม่ๆด้านธุรกิจและการตลาดด้วยนะคะ งานจัดขึ้นในวันพุธนี้แล้วนะคะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วง ห้าโมงเย็นค่ะ ปิดท้ายช่วงนี้นะคะด้วยช่วงใหม่ของรายการ TNN Wealth ของเรานะคะ ที่จะมาคัดสรรนะคะเคล็ดลับในการลงทุนตลาดเงินตลาดทุนนะคะ เป็นสูตรการลงทุนแบบพิเศษนะคะ ที่ทำให้ท่านสามารถเข้าใจเรียนรู้เรื่องราวของการลงทุนได้ผ่าน Wealth Story นะซึ่งเราจะมีตั้งแต่วันจันทร์ จนถึงวันศุกร์รวมไปถึงทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีช่วง Wealth Story มาเสิร์ฟความรู้ทางการลงทุนให้กับทุกท่านติดตามได้กับคุณปิงปิงในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ธนวันปรโชติและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ ในปัจจุบันตอนนี้ค่ะ กระแสการลงทุนนะคะ ก็เป็นที่นิยมนะคะ ทั้งในทั่วโลกต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ผู้คนให้ความสำคัญกับการลงทุนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น ตราสารหนี้กองทุนหรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีซึ่งการลงทุนนั้นนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือค่ะของการวางแผนทางการเงิน และความหมายของการลงทุนคืออะไร เราไปติดตามกันค่ะ การลงทุนค่ะคือการดำเนินธุรกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะโดยการใช้เงินความพยายามหรือว่าเวลานะคะลงในกิจกรรม สินทรัพย์หรือกิจการต่างๆ เพื่อเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ หรือได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของกระแสเงินสด หรือส่วนต่างกำไรจากการลงทุนนั้นๆค่ะ ซึ่งการลงทุนนะคะสามารถแบ่งออกเป็น สอง ลักษณะด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะนั่นคือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีตัวตน อย่างเช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การประกอบธุรกิจหรือทองคำเป็นต้นค่ะ และถัดมาค่ะจะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนนะคะ อย่างเช่น การลงทุนในหุ้น กองทุน หรือตราสารหนี้เป็นต้นค่ะ หรือสามารถอธิบายเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ ว่าการลงทุนทางตรง และการลงทุนทางอ้อมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่น การลงทุนที่เราทำธุรกิจเปิดร้านอาหาร ก็จะเป็นการลงทุนทางตรง ที่เราต้องดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับร้านอาหารของเราด้วยตัวเอง โดยที่เราเองค่ะก็อยู่ในฐานะของเจ้าของค่ะ ก็สามารถได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เป็นผลกำไรจากธุรกิจ ในขณะที่ถ้าเราอยากลงทุนในร้านอาหาร แต่อาจจะมีเงินทุนไม่มากพอ จึงเลือกลงทุนในตราสารทุน หรือหุ้นที่ประกอบกิจการร้านอาหาร ก็จะเป็นการลงทุนทางอ้อมค่ะ ซึ่งเราเองจะมีสถานะเป็นเจ้าของเช่นเดียวกัน แต่จะไม่มีส่วนในกิจกรรมทางเศรษฐกิจของบริษัทโดยตรง ทำได้เพียงการออกเสียงตามสิทธิ์ หรือจำนวนหุ้นที่เราถืออยู่เท่านั้น โดยผลตอบแทนนะคะจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินปันผลจากกำไรของบริษัท หรือได้รับส่วนต่างของราคาหลักทรัพย์ หรือราคาหุ้นที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อธุรกิจที่เราลงทุนมีขนาดเติบโตขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ ในขณะที่หลายๆคนนะคะมีคำถามว่า แล้วการฝากเงินไม่ว่าจะเป็นการฝากออมทรัพย์ หรือการฝากประจำเป็นการลงทุนหรือไม่ ก็อาจอธิบายได้นะคะว่าเป็นการลงทุนเช่นเดียวกันค่ะ เพราะเรานะคะจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย แต่สถานะของเรานั้นจะแตกต่างจากการลงทุนในสองลักษณะแรก นั่นคือเรามีสถานะเป็นเจ้าของเงินของเราเอง แต่เราจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้กับธนาคารที่เราฝากเงินเอาไว้ ซึ่งจะคล้ายๆกับการที่เราลงทุนในตราสารหนี้ จะทำให้เรามีสถานะเป็นเจ้าหนี้กับบริษัทที่เราลงทุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในขณะที่การลงทุนบางลักษณะค่ะ เราอาจจะไม่มีสถานะที่เป็นทั้งเจ้าของหรือเจ้าหนี้ แต่จะมีลักษณะเป็นเพียงแค่เจ้าของสิทธิ์ในกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น การลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือฟิวเจอร์ เช่น ดัชนีหลักทรัพย์ ทองคำ อัตราแลกเปลี่ยนหรือดอกเบี้ยเป็นต้นค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ การลงทุนในลักษณะนี้จะเป็นการลงทุนเพื่อเก็งกำไรจากส่วนต่างของราคาเป็นหลัก รวมถึงเป็นการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง หรือเรียกว่า hedging ได้อีกด้วยค่ะ แล้วหลายคนก็ถามนะคะว่าการลงทุนแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเราเองค่ะ ซึ่งการลงทุนนั้นนะคะ โดยหลักแล้วจะเป็นการเลื่อนการบริโภค หรือความต้องการใช้เงินในปัจจุบันของเราออกไปก่อน เพื่อต้องการกระแสเงินสดที่เพิ่มขึ้น เพื่อการบริโภคในอนาคตโดยจะมีปัจจัยนะคะในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะคือการลงทุนนั้นอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่เราต้องการได้ หรืออาจบอกได้ค่ะว่าการลงทุนนั้นก็มีความไม่แน่นอนได้เช่นเดียวกัน และก็มีความเสี่ยงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะก่อนที่เราจะเริ่มต้นลงทุนเนี่ยต้องประเมินตัวเองก่อนว่าเรานั้นมีกระแสเงินสดส่วนเกินเพียงพอสำหรับการลงทุนหรือไม่แล้วจึงประเมินว่าเรานั้นสามารถรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะ แล้วจึงตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะกับความเสี่ยงที่เรานั้นสามารถรับได้นั่นเองค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าการลงทุนค่ะเป็นหนึ่งในกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะที่มีปัจจัยหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบค่ะ ซึ่งการลงทุนในสินทรัพย์ที่ต่างกันก็จะมีข้อจำกัดนะคะ อย่างเช่นเรื่องของผลตอบแทนรวมถึงความเสี่ยงที่ต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก่อนที่เราจะลงทุนค่ะ เราต้องศึกษาให้รอบด้าน และต้องรู้จักตัวเองนะคะว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน พร้อมแค่ไหนในการรับความเสี่ยงในการลงทุน แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราสามารถเลือกสินทรัพย์ในการลงทุนได้ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการลงทุนตามเป้าหมายของเราได้ในอนาคตค่ะ
สนับสนุนโดย True d t a c ให้ของขวัญกับทุกรอยยิ้มของคุณ